หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
1 1 2 3 1เร็ว
เดี๋ยวถ่ายรูปกันเลย เดี๋ยวถ่ายรูปกัน500 บาท ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านไปประชุม1,000 บาทครับสดๆร้อนๆขอเสียงปรบมือครับปีหน้าคงจะเป็น 2,000 นะ 2,000 บาท นายฉลองยศ
นิ้วป.3ที่3นิ้วค่ะป.3ค่ะ
สักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ท่านประธานมาแล้วนะให้ครับ วันนี้เรามีเกมให้กับเด็กโอ้หลายเกมเลยนะที่เรา มาด้านในก่อนลูกมาทำพิธีเปิดก่อน
ประธานนักเรียน
ตบมือให้ประธานนักเรียนหน่อยครับ
เช้าทำไมไม่เหมือนกันบอกว่า ไม่ผิดแล้วใส่ไม่ผิดแล้วที่บ้านยังมีจะปล่อยให้นักเรียนไว้ผมยาวได้เอา
ดูสิครับ ครับก็
ป.5 ป.6เชิญค่ะ
เห็นไหมเก้าอี้เราเตรียมไว้เยอะเห็นไหม
เกินเวลาแล้ว ได้เวลา
มองกล้องปุ้ย
เลิกแล้วครับ
เริ่มแล้วนะครับ ก็จะขอ สารท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์
สีอย่าบังดิสีอย่าบังดิ 1 2 3
ศาล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินในวันที่ 12 มกราคม 2556 เรื่องในเยาวชน ตลอดจนผู้ปกครอง ที่
จานเปิ้ลคะจานเปิ้ลคะ
ขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชน เองรักครอบครัว เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาดิฉัน ขอมอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติเพิ่มพูนปัญหา นำพาไทยสู่ความคิด แต่การแสดงออกต้องเป็นไปอย่างรากฐานสำคัญของการ อยู่ร่วมกันในจงประสบแต่ความสุขความเจริญที่พัฒนาประเทศชาติก้าวหน้าสืบไป ครับ
เปิดงานในครั้งนี้ครับ ครับต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยสร้างสรรค์ จากคอมพิวเตอร์ระดับอาจารย์นะครับเตรียมตัวต่อไปเลยครับ ระดับมัธยมม.1 ถึงม.3 เหรียญเงิน แต่ฟ้าก่อนแล้วก็น้ำทิพย์ดารวันจันเกิด นี่เป็นนางรำประจำโรงเรียนของเรานะครับ เด็กนะให้โอกาสกับเด็กแสดงวิทยาศาสตร์ประเภททดลองระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ประกอบด้วยเด็กหญิงวรพรผาสุขเด็กหญิงชยานีคชวงศ์ เด็ก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
กิจกรรมการทำอาหาร นะครับประกอบไปด้วยเด็กหญิงรัตนาพรเพราะเป็นเด็กเรียนร่วมนะเด็กเรียนร่วมต้องเข้าใจ <laughs> ต้องเข้าใจเครื่องประกอบเพลงของเด็กพิเศษเรียนร่วมมีไปประกวดเข้าไปสอบ อินทปัญญาเด็กชายชัยเพชร
กูไม่ได้เกิด
สอนศรีมาสอนศรี ไม่มาครับ เอา
ไม่ได้ยินชื่อตัวเจ้าของ
ก็หันกล้องมากันที่บริเวณสำหรับชุดการแสดงชุดแรก
ม องป้ามองป้ามองป้า
นะครับของเด็ก
หนูแหละสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
มอบเลยครับ ทุนการศึกษาของนักเรียนที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ
แล้วทำงานอยู่ที่แบงก์กรุงเทพ
กำนันอนันต์น้อยเจริญ
ครับคนแรกนะครับชาดาชั้นประถมศึกษาปีที่6จะเห็นว่าเขาทำ
ต่อไปเลย
ต่อไประดับก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เด็กหญิงปลายฟ้า เต็มแก้วโดยชัยชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับตามไปเลยครับยศสุคนศรียุทินก็มอบให้ครับทุนละ300 บาท ครับ มาสอนกับนักเรียนของเรานะครับ ทุนละ5รับรางวัลเลยครับลูก นะครับเป็นทุนของพระอาจารย์ คุณธรรมจะได้ทำนะครับ
หนูมีสองคนใครวะ
ตัวเขาเองนะครับเราก็จะให้รางวัล
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มทำท่าด้วย
สำหรับทุนของโรงเรียนที่เด็กทำชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนใจเพชรเพชรโลตาเลยเด็กเรียนร่วมอยู่เลย ของเด็กชายอนุภาพอินปัญญาอินทปัญญาอนุภาพอินท